เฮ้ยไอซาลาลุน มา พี่ก็ง่ายๆมันก็มี โอเค วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนลูกศรตอนแรกขอเล่นเกม โอ้ย เอดีวะ นี่เป็นเราต้องเรามีเอเราต้องกดเอ มันโง่ มันโง่ ทุกคนอย่าเถียงอะไรคนโง่นะ มันโง่เลย จะเถียงคนอื่นนะ ผมมันโง่เอง เถียงผมก็ได้นะ นะ เอ้ย มันโง่ ใช่ ผมก็ยอมรับแล้วมันโง่ เอ อ่ะ เอ้ย ตอนนี้ไม่พลาด โอเค D H H ไม่มี H มีแต่ Z อะ H อ๋อ นี่ใช่ไหม H อ๋อ มาผมเริ่มฉลาดแล้ว นี่ไง นี่ไง Yes. ต่อไปก็เจอกับชวิกกี้ เอ เอ้ย ผม โอ้ ยิง ยิง ยิงแป๊บนึง ยิง โอ้ย ยิง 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 โอ้ย แฮง กูเจ็บ โอ้ย นี่ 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 โอ้ย ทำไมยิง มาดิ นี่ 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 โอ้ เผา เผาไปเลย นี่ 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 เผา เผา ชิบหายแล้ว เอ้ย ชิบหายแล้ว กระสุนหมด โอ้ย นี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ย ดี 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 ยิง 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 กด H ก็ยิง H ยิง H ยิง เอ้า เอ้ย กระโดดยิง เขาเรียกว่ากระโดดยิง โอ้ย นี่ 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 เออ พูดมากแล้วก็เอาปืนมา H ยิง H ยิง เป่า A ยิงนะ กระโดดยิง ผมตั้งชื่อว่า H ยิง เพราะว่ามันกระโดดยิง วิธีง่ายๆ มันง่ายๆ มันก็มี จะไปรูปยากทำไม ชิบชิบ แฮง โอ้ ตอนนี้ต้องกระโดดต่อยอะ เออ กระโดดต่อย เกือบ กับโดด เอ้ย ตะกด เคือตาย ตาย เป็นวันแรกสักด้วย เอ้ย ดี ดีที่ยังมีสองชีวิต เป็นวันแรกที่เล่นเกมนี้นะ พี่ผมอย่า เอ้ย นี่ไงโดนต่อย โอ้ โอ้ เชื่อ ตาย ตาย ผมตายนี่แหละ เออ อึด กด A กด A เออ ชี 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 ตาย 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 ผมตาย ผมตาย เอามา เอาปืนมา เออ โอ้ย เดี๋ยวก่อน มึงยังไม่ตายเลยสัตว์ เออ ตาย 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 เป็นวันแรกผมบอกแล้ว
ไว้นานๆเดี๋ยวเกิดผักถ้าเราไม่เอามาเปิด
ปิว ไอ้ผมยิง โอเค กด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เชี่ย ผมตาย ผมตาย แป๊บนึง แป๊บนึง โอ๊ย ไม่แป๊บนึงละ ยิงแม่งเลย มึงไม่ให้กูแป๊บเดียว กด D ผมไม่มี D ไม่ใช่เหรอ ผมมีแต่ A แล้วก็ H
ไปไหน
มุม บุย
ไปไหน รอรับผู้ชาย
ว้า เออ ดิ โอ้ เชีย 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 โอ้ย
เอาให้ไหวนะ
มาเร็ว
นี่ กระโดด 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 กระโดดยิง กระโดด อ้าว กระโดดดิ กระโดดดิ นี่ กระโดดยิง เขาเรียกว่ากระโดดยิง กระโดดยิงอะ โดน โดน นี่ กระโดด กระโดดต่อย โอ้ เจ็บจริง เจ็บจริง โอ้ ดิ เอ้ย กระโดดดิ กระโดด เออ กระโดด ยังเล่นไม่เป็น โอ้ กระโดดดีแฮง เป็นเกมที่มันนึกว่าง่ายๆ ดูพี่โมโนเกะแล้วนี่ง่ายๆ มาเลย โอ้ ไม่ง่ายแล้ว โอ้ ตอนนี้เกลียดมาก อุ้ย อ๋อ เราให้มันแขนมาแล้วก็ยิง ยิง ยิง เออ เชี่ย ยิงไม่ทัน โอ้ย เกือบโดน เครื่องค่อนข้างแหลกนิดนึงนะ โอ้ เชี่ย ระวัง ระวังนิดนึงอ่ะ โอ้ย ลืมไปมันพ่นไฟได้
ซื้อยากเนี่ย
โอ้
นี่ บอกให้
ลืมไปมันมีปืน
ยาวเบ็ดขาว
โอ้ โอ้ เครื่อง เครื่อง
เออ ซื้อเบ็ดขาวมาวันนั้นเบ็ดขาวไม่ค่อยมีกำไร
เอื้อ เครื่องแหลก
ให้เองให้มาพูดเลย มันมีเบ็ดขาวเบ็ด
โอ้ โอ้ โอ้ย แหลก
ซื้อกูเก่งกูได้กำไร
โอเค เครื่องแหลก โอ้ย มันอะโคตรมันเลย ผมจะฝากจะทิ้ง link ให้นะ ใครอยากเล่นอะ ทิ้ง link ได้ไหมเนี่ย คัดลอกได้ไหม เฮ้ย คัดลอกได้ อ่ะ ไปคัดลอกนะ เอาไปคัดลอก เอาไปคัดลอก สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย โอ้ย อย่าลืมนะ มีแอปตัวนั้นก่อน ถึงจะได้มาเข้า link ผมได้